สนับสนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday ร้อยหกจุดห้า ร้อยหกจุดห้า เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืมอันนี้ก็น่าไปเชียร์ อันนี้ก็น่าไปร่วม ยังไหวยังไหว นี่งานแรกค่ะให้ดูนะคะ รีพับลิกภูเก็ตกับการแข่งขัน ยูทลีกของอันนี้น่าไปเชียร์มากเลยอะนะเราจะได้เห็นดาวรุ่งดวงใหม่ๆอันนี้สิน่าไปร่วมแหน มิสซี่ภูเก็ตสาวน่ารักสปอร์ตได้เลยนะเนี่ยนิยาได้เลยนะแต่ว่าโอ้โห อายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ปีอายุน่าจะไม่ได้อ่ะ แหม พร้อมเป็นพรีเซนเตอร์สโมสรภูเก็ต เอฟ ซี ด้วยนะคะปีก่อนๆเขาได้มาหน้าตาน่ารักทีเดียว ฮ่า ไม่เป็นไรนะประกวดไม่ได้เดี๋ยวไปเชียร์ก็ได้ อุ๊ย ลืมทักคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิยาทอล์คค่ะ พยายามเก๊กหน้าสวยเข้าไว้นะคะเพราะว่าวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของสองกิจกรรมที่น่าสนใจในช่วง Talk in Trend ประเด็นที่คุณต้องรู้ต้องรู้มากๆพร้อมกับเรื่องราวที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีผู้ชมของเราเนี่ยนะคะตื่นเต้นดีใจกับผลการแข่งขันครั้งล่าสุดของภูเก็ต เอฟ ซี เดี๋ยวเรามีการพูดคุยต่อเนื่องกันกับเรื่องของสองกิจกรรมนี้ด้วยนะคะได้แสดงความยินดีกันสักนิดหนึ่งนะคะส่วนรายละเอียดของสองกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นยูทลีกภูเก็ตหรือว่าจะเป็นมิสซี่ภูเก็ตเนี่ยเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วง Talk in Trend สนับสนุนนิยาทอล์กโดยแปดสิบแปด Land and House ค่ะไม่ว่าจะเป็นแปดสิบแปด Land House Hillside แปดสิบแปด Land House เกาะแก้วแปดสิบแปด Land House ภูเก็ตกับเงื่อนไขดีๆที่รอคุณอยู่นะคะติดต่อได้ที่ ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง หนึ่ง แปด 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 และ Limelight Avenue ห้างใหม่ใจกลางเมืองพอดีกับชีวิตในเมืองนะคะเป็น lifestyle mall ที่ลงตัวมากๆบนถนนเส้นดีบุกตัดใหม่นั่นเองค่ะและ เอ็ม พี เค Millennium ภูเก็ตจำกัดปรึกษาเรื่องของแรงงานต่างด้าวเอกสารพิสูจน์สัญชาติพม่าลาวกัมพูชาขอโควต้า Work Permit เปลี่ยนนายจ้างต่อใบอนุญาตทำงานคือสารพัดที่เกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวคุณปรึกษาได้เลย เอ็ม พี เค อยู่ในซอยฟองจันทร์ข้างตลาดสดเทศบาลค่ะติดต่อ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง สอง แปด แปด นะคะส่วนแจ้งทั่วทิศวันนี้นะมีทั้งงานบุญกิจกรรมที่น่าสนใจโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้ก็มีเยอะเลยนะคะทั้งบันเทิงทั้งงานบุญต่างๆทั้ง รายละเอียดของกิจกรรมที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายแต่ว่าช่วงนี้ไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงแจ้งทั่วทิศกับนิตยาค่ะ
สนับสนุนโดย Limelight Avenue ไลฟ์สไตล์มอลล์พอดีกับชีวิตในเมือง Limelight Avenue
Yesterday ร้อยหกจุดห้า ร้อยหกจุดห้า เพลงดีๆ ความทรงจำดีๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ได้เวลาแจ้งทั่วอาทิตย์กับนิตยาค่ะ เรื่องแรกวันนี้เราจะไปติดตามกิจกรรมที่น่าสนใจ ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งที่มอภูเก็ต กับการร่วมงานมอวิชาการ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองค่ะ งานนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตค่ะ งานนี้ก็เปิดกว้างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษา นักศึกษา ประชาชนทั่วไปนะคะ มาร่วมงานกันมอวิชาการ ใช้ชื่อนะคะ ปีนี้ใช้ชื่อว่ายาวนะคะ บ่มเพาะคนดีชี้นำสังคมสั่งสมปัญญาพัฒนางานวิจัย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มอวิชาการร่วมกับชุมชนพัฒนาสังคมสู่ประชาคมอาเซียน นั่นคือคอนเซปต์ในปีนี้นั่นเองค่ะ จัดขึ้นนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด พฤศจิกายนนี้ จะมีการทำกิจกรรมก็คือมีทั้งอบรม มีทั้งแข่งขัน ด้านภาษา ไอที วิทย์ คณิต การท่องเที่ยว การตลาด และอาเซียนนะคะ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะ พิธีเปิดนะคะ พบกับปาฐกถาพิเศษ โดยพณท่านชวนหลีกภัยในหัวข้อ สอง คาบสมุทรอันดามันอ่าวไทย ในมิติด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและประชาคมอาเซียน สอบถามได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง ขออภัยค่ะ ศูนย์ เจ็ด หก สอง เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง สาม หรือว่าเว็บไซต์ ภูเก็ต ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ คือฮากันมากเหลือเกินตั้งแต่เมื่อวานนี้ เปิดรับสมัครวันแรกเล่นเอาเว็บล่มถล่มทลายกันไปเลยทีเดียวนะคะ นั่นคือกิจกรรม Bike for Dad นั่นเองค่ะ งานนี้จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็เปิดให้ประชาชนผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม ปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปั่นเพื่อพ่อหรือ Bike for Dad นะคะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ชมสามารถร่วมกิจกรรมนะคะ ลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ Bike for Dad สองพันสิบห้า นะคะ .com Bike for Dad แล้วก็เลข สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม หรือจะสมัครด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ ในระหว่างช่วงนี้จนถึงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ห้าโมงเย็น ที่ศาลาประชาคม อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งหลักฐานก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่หลักฐานบัตรประชาชนเอาติดไปด้วยเท่านั้นเองนะคะ โหเมื่อวานเปิดวันแรกเนี่ยนะคะ โอ้โห สมัครกันมากมายถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะ มาถึงงานที่วันนี้เราจะมีการคุยรายละเอียดกันในช่วง Talk in Trend แต่ว่าช่วงแจ้งทั่วทิศเอามาบอกเล่านิดนึง เป็นน้ำจิ้มกันก่อน นั่นคือ Republic Phuket จัดใหญ่อีกครั้งหนึ่งสำหรับ Youth League นะคะ ฟุตบอล เจ็ด คน รับสมัครเยาวชนชายอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีสังกัดสถานศึกษาในจังหวัดภูเก็ตและใกล้เคียงนะคะ ซึ่งเขา ขยายเวลานะคะตอนนี้ปิดรับสมัครวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ถ้าสนใจนะคะงานนี้ก็จะมีทั้งเงินรางวัลของที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่แล้วก็รางวัลดาวซันโวนะคะรางวัลกองเชียร์ยอดเยี่ยมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกองเชียร์ก็ไปได้นะมีรางวัลให้ด้วยค่ะสนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ในหน้า Facebook นะคะของ Republic Phuket นะคะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือการประกวดมิสซี่ภูเก็ตนั่นเองนะคะมาพ่วงมาด้วยกันเลยที่ศูนย์การค้าไลม์ไลท์อเวนิวภูเก็ตนะคะสโมสรฟุตบอลภูเก็ต เอฟ ซี ก็ขอเชิญสาวๆสวยๆน่ารักน่ารักมาประกวดมิสซี่ภูเก็ตกันนะคะปีนี้ปีสุดท้ายแล้วค่ะน้องๆที่อายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ปีนะคะสมัครได้จนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่มาย้ำเน้นเรื่องนี้เพราะว่าวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้เขาก็จะมีกิจกรรมมีรอบคัดเลือกนะคะที่ไลม์ไลท์อเวนิวนั่นเองค่ะสมัครได้ทางแฟนเพจ Republic Phuket นะคะหรือว่าโทรสอบถามที่คุณปอค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะคะแต่ว่ารายละเอียดนั้นสำหรับมิสซี่ภูเก็ตจะได้รางวัลอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วง Talk in Trend นะคะ ศิษย์เก่ามอภูเก็ตฟังอ๋อไม่ใช่แค่มอภูเก็ตสิมอทุกสาขาทุกวิทยาเขตเลยค่ะฟังทางนี้เลยเพราะว่าเขามีกิจกรรมเชิญชวนพี่ๆน้องๆมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอนะคะทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันด้วยทุกคนเลยทุกคณะทุกวิทยาเขตร่วมงานราตรีสีบลู สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คืนสู่เหย้าลูกพระบิดาแห่งอันดามันค่ะกิจกรรมจะมีในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะที่มอวิทยาเขตภูเก็ตตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปซึ่งก็จะมีกิจกรรมมากมายได้พบปะสังสรรค์ฉันน้องพี่นะคะด้วยบัตรราคาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะแถมหางบัตรเนี่ยลุ้นรางวัลมอเตอร์ไซค์นะทองคำตั๋วเครื่องบินบัตรกำนัลจากโรงแรมต่างๆนะคะติดต่อซื้อบัตรได้ค่ะที่ห้องประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งอาคารสำนักงานอธิการบดีวิทยาเขตภูเก็ตมอภูเก็ตนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สอง เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรม One Day Trip ครั้งนี้นะคะเป็นหลักสูตรการอบรมทำพวงกุญแจดอกทิวลิปเห็นไหมคะมีตัวอย่างให้ดูด้วยสวยงามทีเดียวจะมีกิจกรรม One Day Trip นะคะทำพวงกุญแจดอกทิวลิปกันวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามที่ชั้นสอง ลามไลท์อเวนิวข้างท็อปเรโซและเวออฟไวนั่นเองค่ะงานนี้ก็จะมีวิทยากรนะคะจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตฟรีทั้งค่าเรียนแล้วก็ค่าอุปกรณ์นะคะแต่ว่าเขารับจำนวนจำกัดนะคะใครสนใจก็รีบ inbox ไปสมัครที่ Facebook ภูเก็ตไลม์ไลท์ได้เลยค่ะ ส่วนเรื่องบุญบุญก็มีเหมือนกันวันนี้มีมาฝากกันจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตขอเชิญพุทธศาสนิกชนค่ะร่วมถวายผ้ากฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะซึ่งผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมอนุโมทนาบุญได้นะคะที่กองพัฒนาการนักศึกษาและงานการเงินมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะและเขาจะมีพิธีสมโภชองค์กฐินวันอังคารที่ สิบ พฤศจิกายนตอนหนึ่งทุ่มที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะถวายองค์กฐินในวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปที่วัดโคสิตวิหารตำบลตลาดใหญ่ สอบถามที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง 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 สาม เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เจ็ด หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ ถึง เก้า ต่อ ศูนย์ นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงมีอีกที่หนึ่งเขาก็จัดงานกฐินเหมือนกันนั่นก็คือเทศบาลนครภูเก็ตนั่นเองค่ะขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสร้างพระบรมธาตุเจดีย์เทศรังสีญาณสัมปันโนนุสรณ์ พิธีสมโภชองค์กฐินจะมีวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ หนึ่งทุ่มที่ศาลจังหวัดภูเก็ตค่ะส่วนพิธีทอดกฐินจะเป็นเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนตอน แปดนาฬิกานะคะที่วัดหลังศาลหรือวัดเจริญสมณกิจนั่นเองนะคะ ทุกปีนะคะพอเข้าช่วงหน้าหนาวก็จะมีกิจกรรมเรื่องของบุญบุญให้เราได้ทำกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยเหลือคนที่เขาเหน็บหนาวอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยร่วมส่งมอบไออุ่นไปยังพี่น้องที่ขาดแคลนนะคะในโครงการเสื้อผ้าลดโลกร้อนปีที่เก้าปีนี้ค่ะเขาจะส่งมอบไปไกลถึงจังหวัดน่านเลยนะคะร่วมบริจาคได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมเลยช่วงนี้ถ้ามีรีบค้นค้นเสื้อผ้าที่บ้านแล้วก็เอาไปบริจาคกันก่อนเลยนะคะที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่คุณปาริยาจุลพงศ์ที่หมายเลขสายด่วน สิบเจ็ด สิบเก้า หรือว่า ศูนย์ เจ็ด หก สอง ห้า สี่ สี่ สอง ห้า ต่อ หนึ่ง สอง แปด สี่ หรือ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมบันเทิงบ้างที่น่าสนใจจากเทศบาลตำบลศรีสุนทรค่ะร่วมกับพี่น้องชาวศรีสุนทรนะคะขอเชิญร่วมงานอันนี้ก็ได้บรรยากาศแบบว่า ต่างจังหวัดมากๆนะคิดถึงท้ายรางที่บางมารวนตอนมนรักลูกทุ่งค่ะก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงตอนมนรักลูกทุ่งคอนเสิร์ตสอนชัยเมฆวิเชียรอ้อยใจแดนอีสานและก็มีขบวนแห่กระทงของชาวศรีสุนทรนะคะการประกวดหนูน้อยนพมาศการประกวดกระทงรำวงย้อนยุคการแสดงบนเวทีมหรสพความบันเทิงย้อนยุคการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านนะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่บริเวณขุนน้ำขุมน้ำบางมารวนนั่นเองค่ะ ปิดท้ายกันที่เรื่องของกีฬากันบ้างนะคะเทศบาลตำบลฉลองภูเก็ตขอเชิญร่วมโครงการปั่นจักรยานการกุศลนั่นเองค่ะเป็นโครงการที่มีชื่อว่าปั่นปันน้องนะคะเพื่อหารายได้สมทบทุนทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาเด็กๆให้กับโรงเรียนวัดลัทธิวนารามโรงเรียนบ้านฉลองในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะระยะทางเนี่ยสามสิบหก กิโลเมตรค่ะตั้งแต่ตีห้าครึ่งเป็นต้นไปที่บริเวณโครงการ Park and Shop หมู่ที่หนึ่งตำบลฉลองนั่นเองนะคะเขารับสมัครถึงแค่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ค่ะที่กองการศึกษาเทศบาลตำบลฉลองนะคะสอบถามรายละเอียดที่ ศูนย์ เจ็ด หก สาม แปด สาม เจ็ด เจ็ด ห้า ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สาม นั่นเอง พร้อมหรือยังที่จะไปติดตามเรื่องราวของรายละเอียดเกี่ยวกับการแข่งขันนะคะฟุตบอลยูทลีกภูเก็ตนะคะแล้วก็ยังมีมิสซี่ภูเก็ต แม่หลายคนที่อยากจะเชียร์ทั้งบอลอยากจะเชียร์ทั้งน้องๆสาวๆที่น่ารักของเราอยากรู้รายละเอียดหรืออยากจะร่วมสมัครกับเขาด้วยเดี๋ยวติดตามรายละเอียดในช่วงหน้ากับ Talk in Trend ประเด็นที่คุณต้องรู้ค่ะ